ชมดอกพญาเสือโคร่ง อันนี้ดอกชัดๆนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเต็มเลยแหละ สวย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 กำลังตุมๆสวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป ไหนนะเพื่อนโอ๊ย ขอปรับกล้องก่อนนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป ทำบุญนะคะ เราจะไปตรง พระราม 5ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ เป็นวันมาฆบูชานะคะ เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ขออภัยที่เสียงพูดไม่ชัดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์ค่ะ แล้วก็ใส่แมสด้วยเนาะ เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเราค่ะ วันนี้ เราจะไปทำบุญกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พระราม 5ค่ะ เป็นวันอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> จาตุรงคสันนิบาต พระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้นั่นแหละค่ะ มาประชุมพร้อมกัน แล้วก็ มาชุมนุมกัน มาฟัง โอวาทปาติโมกข์จาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญค่ะ ท่านคงจะรู้เนาะ ไปทำบุญค่ะ วันนี้เราจะไปที่ วัดหลวงพ่อ เช่นเคยนะคะ รถค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อน อันนี้ใช้ <laughs> ไม่ได้ใช้มือถ่ายนะคะ อันนี้ใช้ที่แขวนถ่ายนะคะ อาจจะมีสั่นๆเด้งๆดึงๆ แล้วก็ไม่ได้หันซ้ายหันขวานะคะ จะดูว่ารถฝั่งซ้ายเป็นยังไงเพื่อนๆ แน่นเอียดเลย ตรงซ้ายเนี่ย เลนซ้ายนี่จะไปถนนรัตนาธิเบศร์ถนนบรมราชชนนีนะคะ แต่ว่า ต ตรงไปนี้เป็น สะพานพระราม 5นะคะ ถนนพระราม 5นี่ค่ะ จะไม่ค่อยมีรถเยอะเท่าไหร่ พระราม 5จะโล่งๆแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ ข้างล่างนี่เป็นถนน ข้างล่างนี่เป็นถนนราชพฤกษ์ค่ะเพื่อนๆค่ะเราข้ามราชพฤกษ์ ข้ามสะพานพระราม 5มาแล้วนะคะตรงข้างล่างจะเป็นถนนราชพฤกษ์แล้วก็จะเป็นอุโมงค์ ถ้าเพื่อนๆเคยมาแถวนี้ก็จะจำได้เนาะ วันนี้ Beach kk จะไม่ซื้ออะไรไปทำบุญนะคะวันนี้เราจะใช้ อะไรนะ เราจะทำบุญด้วยเงินนะคะวันนี้ ปัจจัย เราจะใช้ปัจจัย เพราะว่า ยังไงล่ะ การซื้อ ถังสังฆทานเนี่ย เคยได้ยินพระ ท่านเคยพูดว่า บาง พระบางรูปบางท่านนะคะที่ พูดตามคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่า ถังสีเหลืองเนี่ย ถ้าจะได้ใช้แค่ถังอ่ะดีก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ <laughs> ดีก็เลยเปลี่ยนแนว ใหม่มั่งปกติก็จะทำสังฆทานแล้วทำปัจจัยด้วยอันนี้เราก็เปลี่ยนอย่างเดียวดีกว่าเอาปัจจัยอย่างเดียว น่าจะ ปัจจัยนี้น่าจะเอาไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือว่าไป อะไรอะเสียค่าน้ำค่าไฟให้แก่สงฆ์ได้เนาะ เราคิดแบบนั้นค่ะ นี่คือถนนพระราม 5นะคะ อันนี้ใช้กล้องแบบแฝงวันแรกนะคะเพื่อนค่ะ ถ้าสั่นๆก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงวัด จะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะเราจะ เข้าไป ตรงปากทางเข้าวัดแล้วนะคะ ไม่อยากขับ ใกล้ๆก้นรถข้างหน้าเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าอะไร เวลาตัดคลิป <laughs> เวลาตัดคลิปแบบดีรู้สึกว่าตัดยากเหลือเกินพุทโธธโมสังโฆหลวงพ่อยิ้มแล้ว เพราะว่าเราต้อง มันมีลิขสิทธิ์เนาะ ของคนอื่น ขับแบบกลัวโชคหลุดมากเลยไม่ต้องกลัวแล้วรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวโชคหลุดแล้ว รอไม่ได้ต้องไปเลย สวนกันได้แสดงว่าไม่เคยมา กับเพื่อนๆขาจะดูว่ามีรถไหม ฝั่งขวามือเนาะ เป็นซอยแคบๆค่ะดูว่าจะมีที่จอดไหมหลวงพ่อจะให้ที่จอดไหมวันนี้ เพื่อนๆค่ะ รถบีดวนได้รอบเดียวค่ะ เห็นไหม เห็นรถเยอะไหมเพื่อนๆรถวิ่งเข้าเต็มเลยแต่ไม่มีที่จอด บีดวนไปแล้ววนกลับมา รถคันสีดำออกพอดีเลย <laughs> นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของที่นี่ กับหลวงพ่อนี่ขอหลวงพ่อที่ไหนไม่เคยผิดหวังเพื่อนๆคะบีดบอกไว้ก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมรถเข้าเต็มเลยไม่มีที่จอดนะคะเพื่อนคะอันนี้เรื่องจริงเลย อันนี้ ใครไม่เชื่อบีดก็ไม่ว่านะคะ เห็นไหมคะนุ่น เห็นไหมคะรถจอดเต็มเลยไม่มีที่ว่างเลยวนไปจนบางคนทนไม่ไหวก็วนออกไปจอดที่อื่นนะคะ เนี่ย ไม่มีที่ว่างเลยจริงๆ พอบีดวนไปแล้ววนกลับมารอบสองขอหลวงพ่ออีกรอบบอกว่าหลวงพ่อจะให้รอบสอง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหม รถเข้าเต็มเลย <laughs> นั่น รถบีดจอดอยู่ตรงนั้น <laughs> ขอบคุณมากเป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆเลยอะมาที่ไหนเป็นแบบนี้ทุกทีเพื่อนๆค่ะดูรถวนหาที่จอดนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ แดดร้อนมากเลยเห็นไหม อันนี้คือรถวนหาที่จอดดูสิ แต่บีดมาบีดขอบอกว่ารอบแรกไม่เป็นไร ขอรอบที่สองวนรอบที่สองขอให้หลวงพ่อ ขอที่จอดรถกับหลวงพ่อหน่อยนะคะ1 คันแค่นั้นแหละเพื่อนๆค่ะรถ ข้างหน้าบีดออกเฉยเลย <laughs> ของแท้เลยอ่ะ นี่แหละ บีดนี่ขนหัวลุกสู้เลย บอกจริงๆ พ่อแม่ครูอาจารย์ไม่เคยทิ้งลูกศิษย์จริงๆเลย เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ก่อนนะคะเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ก่อนค่ะ บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะ